สวัสดีพี่ไม้พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> สวัสดีตอนย่ามใกล้สิเทงพี่น้องเอ้ย วันนี้เราสูบน้ำให้งัวให้ควาย สูบน้ำใส่ท่อ ว่าเจ้านายก็ได้เอางัวเอาควายเข้ามากินน้ำกินในแล้วพี่น้องเอ้ย สูบน้ำบ่อ สูบเฮอนอนพร้อม นี่ก็ไล่มือไล่เว้นแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ลงคลิป โทรศัพท์อีเมลเด้งพี่น้องเอ้ยสองหายเบิด เพื่อทาลุมาแต่เมืองมาเอ็ดให้เนาะ เอ็ดบุเป็นพี่น้องเอ้ยก็เลยทาลุทาหลานมาแต่ทำงานในเมือง ได้เอ็ด ปกติแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ ถ่ายได้แล้ว ฝนไม่ได้ตกสองมือแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องสูบน้ำให้งูให้ควาย สูบน้ำบ่อ ไกลเติบประมาณห้าร้อยเมตรพอเลยต่อแป๊บต่อท่อมา ไกลเติบ สูบน้ำแล้วก็ได้เอางูเอาควายเข้ามาพี่น้องเอ้ย เขาห่มไว้ตอนบ่ายจึงค่อยเอาออกไปล่ามไม้ ร่มรื่นเย็นสบายปลูกไผ่กิมซุงไว้เป็นร่มโง่ร่มควาย เดี๋ยวเศร้าพักตอนเที่ยง สูบน้ำใส่หนองไว้ท่า เดี๋ยวจึงค่อยลงแปว เอาคนละหนองเลย คุณหากับน้องผักขม วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา มีความสุขตามภาษา <laughs> ได้เดือด ร้อน หากินหาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กิน อากาศก็เย็นสบายอยู่ ใกล้ภูใกล้ผาด้วยพี่น้องหาอยู่หากินก็สบายฤดูฝน น้ำเต็มท่อเลยเดี๋ยวเอาควายเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าค่อยพอกันเนาะค่ะเด้อ